Quarter 1เนี่ยสินเชื่อโตไป 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ year on year ตัวเลขถูกต้องแล้วนะคะ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
year on year แล้วเพียงแต่ว่า pattern ของกำไรเนี่ยJMT
อืม
น่าจะแรงในช่วงครึ่งหลังมากกว่า แต่ถ้าเทียบกับไปซิงเกอร์เมื่อกี้เนี่ยซิงเกอร์คือ
ครับ
quarter 2อะแรง แต่ธานี NPL ลงแบบเยอะมากๆ ถ้าตักจำตัวเลขไม่ผิดมันน่าจะแบบ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์น่ะ 19 20% Q on Q ถือว่าลงเยอะมาก
อืม ตกลงนะครับ Top Pick ในกลุ่มนี้คุณตั๊กเลือกทั้งหมดกี่บริษัทครับ
จริงๆด้วยความที่ตัก cover เยอะอะค่ะตักเลยอาจจะมี top pick หลายตัวหน่อย แต่ว่าถ้าให้เหมือนแบบเลือกตัวเด่นๆมาเนี่ย
ครับ
จริงๆก็ไล่ได้นะคะ อาจจะเรียงลำดับไหม แต่อันนี้อาจจะต้องสลับว่าเอาอันดับ1ขึ้นมาก่อน
ตกลงทั้งหมดเท่าไหร่คุณตั๊กเอาทั้งหมดเท่าไหร่สงสัยน่าจะเยอะเนี่ยเท่าไหร่ครับเนี่ย
จริงๆ อยากให้เป็น4+1อ่ะ คือมันจะมีอีกตัวนึงที่แบบมันน่าสนใจแล้วตอนเนี้ยตักว่าแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้แบบดึงขึ้นมา
โอเค สรุป สรุปเป็น5ครับคุณตั๊กเลือก5บริษัท Top Pick ในกลุ่ม Finance จะขอสลับเป็นอันดับ1ก่อนใช่ไหมครับเชิญครับ
ค่ะใช่
แหม Top Pick ใครครับคุณตั๊กครับ
Top pick ที่ตักชอบตอนนี้ก็คือจะเป็นตัวซิงเกอร์
โอ้โฮอันนี้ถือว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันตอนแรกผมนึกว่าคุณตั๊กจะเลือกอีกบริษัทหนึ่งตกลงเลือกหุ้นนักร้องเหรอฮะ
ซิงเกอร์เนี่ย ค่ะ
เลือกหุ้นซิงเกอร์เป็น
ใช่ใช่
Top Pick เพราะอะไรครับคุณตั๊กครับ
3ข้อ checklist ได้หมดทุกข้อค่ะ สินเชื่อโตดีมากๆ quarter 1เนี่ย สินเชื่อโตไป 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ year on year ตัวเลขถูกต้องแล้วนะคะ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
year on year แล้วก็
โอ้โฮ
12% Q on Q ก็คือโตได้ค่อนข้างดี แล้วก็ในเชิงของ ปกติเนี่ยเราก็จะกลัวกันว่า เอ้ย segment อย่างตัวจำนำทะเบียน อย่างสวัสด์ MTC เขามีการแข่งขันด้านราคา มันทำให้ spread หรือว่า NIM เนี่ยของบริษัทแคบลง เพราะฉะนั้นกำไรเลยไม่ดี แต่ว่าซิงเกอร์เนี่ยไม่ได้เจอการแข่งขันด้านราคา เพราะฉะนั้น NIM ก็ยังอยู่ในจุดที่ดีอยู่ แล้วก็มาดูคุณภาพสินทรัพย์ก็ไม่ได้มีปัญหาเลย เพราะฉะนั้นก็ checklist เรื่อง growth ผ่าน คุณภาพสินทรัพย์ผ่าน แล้วก็มาดูเรื่องของ checklist ในด้านของ cost of fund หรือว่าความกังวลต่อต้นทุนในการกู้ยืม ซิงเกอร์เรามาเคยคุยกันคราวที่แล้วเนาะว่าเขามีการเพิ่มทุนเข้ามาปีที่แล้ว เงินเนี่ยพอโตไปได้อีก2ปีอะค่ะ ไม่ต้องกู้ เพราะฉะนั้น
โอ้โฮตุน ไว้ 2ปี
ตุน ใช่ ตอนนี้ตุนไว้เยอะมาก แล้วถ้าเขาต้องกลับมากู้ เขาได้การปรับเรตติ้งจาก TRIS ขึ้นมา ปกติเนี่ยการ
ต้นทุนถูกลงด้วย
ใช่การปรับเรตติ้งจาก TRIS ขึ้นมาสักเขาเรียกว่า1 notch อะค่ะ อย่างเช่นจาก Triple B เป็น Triple B บวกอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้ต้นทุนเงินทุนโดยเฉลี่ยเนี่ยถูกลงประมาณ 10-15 bip เพราะฉะนั้นเขาได้ปรับเรตติ้งขึ้นมา
อืม
คราวนี้จะกลับมาออกหุ้นกู้ แต่ว่าเขาก็จะได้ต้นทุนเงินทุนที่มันถูกลง มันก็เลยเป็น 3 ข้อ checklist ติ๊กถูกให้หมดเลย ก็ต้องอันดับ1แล้วค่ะ
ครับนะครบทุกข้อนะครับนะนั่นคือซิงเกอร์มาแล้วมาแล้วนั่นเองนะครับ ซิงเกอร์ในเครือของ
ค่ะ
Jmart นะครับ หลักทรัพย์ FSSIA โดยคุณตั๊กคุณยุวนาสุวรรณอำไพเลือกซิงเกอร์เป็น top pick ในกลุ่ม Finance นะครับ แนะนำซื้อนะครับเป้าพื้นฐานเท่าไหร่ครับคุณตั๊กครับ
ค่ะ 74 บาทค่ะ
เป็นปลายปีนี้หรือโลไปเป็นปีหน้าแล้วครับคุณตั๊ก
ปีหน้าแล้วค่ะ ตัวนี้โลแล้ว
นะปีหน้ากลางปีหรือปลายปีครับ
ปลายปีค่ะ ปกติโบกตักไม่มีกลางปี ก็ถ้าจะโลก็โลเต็มปีไปเลยค่ะ
นะครับเป็น target price เชิงพื้นฐานปลายปีหน้าปลายปี 2023 ของซิงเกอร์ก็คือ 74 บาทสำหรับซิงเกอร์นะครับนิดนึงเวลาถามจุดเด่นแล้วนะครับถ้ามีเวลาก็ขอถามความเสี่ยงหน่อยได้ไหมครับว่าอย่างซิงเกอร์เนี่ย top pick ของคุณตั๊กมีอะไรต้องลุ้นบ้างไหมที่จะทำให้ ภาพอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เรามองไว้ก็ได้จะเกิดขึ้นจากอะไรได้บ้างครับคุณตั๊ก
ความเสี่ยงเนี่ยคือตั๊กมองว่าด้วยความที่เขาตุนเงินทุนไว้เยอะ ซึ่งมันเป็นเงินทุนที่เพิ่มทุนมาจากผู้ถือหุ้นใช่ไหมคะ
อืม
โดยที่แผนธุรกิจก็คือต้องการจะไปโตสินเชื่อ แต่ถ้าตุนไว้เยอะแล้วเนี่ย โตไม่ได้เนี่ย ตั๊กว่าอันเนี้ยผู้ถือหุ้นน่าจะแบบก็ให้เงินไปแล้ว
อืม
แล้วไม่สามารถ deliver ในสิ่งที่มันเป็นได้ ตักว่าอันเนี้ยหุ้นน่าจะโดน penalty เยอะ ก็คือราคาอาจจะต้องมีการปรับลง
อืม
แปลว่าสิ่งที่ให้ไปบริษัทไป deliver ไม่ได้ คือโตสินเชื่อไม่ได้
ครับ
ทีนี้ถามว่าการที่ซิงเกอร์จะโตสินเชื่อไม่ได้เนี่ย มันจะมีปัจจัยอะไรบ้าง
ครับ
คือตาคิดว่ามันต้องเกิดจาก 1 การแข่งขันมันจะต้องแบบโอ้โหรุนแรงมากๆ ฟาดฟันกันสุดฤทธิ์
อืม
ทุกคนแย่งลูกค้ากัน
ครับ
แล้วก็ segment หลักๆที่ซิงเกอร์เขาเล่นตอนนี้ประมาณสักเกือบ 60% ของพอร์ตอะค่ะ มันจะเป็นลักษณะของ
อืม
C4C แล้วเขาเน้นหลักที่C4C
ครับ
ก็คือจำนำทะเบียนนี่แหละ คล้ายๆกับสวัสด์ MTC แต่ว่าสิ่งที่เขาเน้นเนี่ยมันจะเป็นรถบรรทุก
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นถ้ามันเกิดการแข่งขันใน
อืม
segment นี้รุนแรงเนี่ย ตักว่าเขาก็อาจจะโตไม่ได้ หรือว่าถ้า
ครับ
NPL มันเยอะเนี่ย สุดท้ายบริษัทก็อาจจะต้องหยุดการเติบโตสินเชื่อเพื่อไปแก้ปัญหา NPL ก่อน แต่ถามว่าความเสี่ยงตรงนั้นเนี่ยคือสิ่งที่เราต้องระวัง
อืม
แต่ว่าเราเห็นว่ามันจะเกิดขึ้นในอนาคตเร็วๆนี้หรือเปล่าเนี่ย คือตั๊กมองว่ายังไม่ใช่ คือต้องบอกนักลงทุนว่า
อืม
segment รถบรรทุกอะค่ะ ความมีเสน่ห์ของเขาอย่างหนึ่งคือเขาไม่ได้ทำง่าย ต้องบอกว่าถ้าเป็น Segment มอเตอร์ไซค์หรือ segment รถยนต์เนี่ยคือความเข้าใจของคนที่จะมาทำสินเชื่อพวกนี้อาจจะเข้าใจได้ง่ายกว่าเพราะมันก็คือสิ่งที่เราจับต้องเรามองเห็นกันอยู่ในชีวิตประจำวันแต่ว่ารถบรรทุกเนี่ยเราไม่ได้เข้าใจในตัวรถบรรทุกถูกไหมคะแล้วถ้าคนที่จะมาทำอันเนี้ยต้องมีความเชี่ยวชาญต้องประเมินตัวหลักทรัพย์เป็นต้องเข้าใจว่าเอ้ยรถบรรทุกมันมีหัวพ่วงมันมีตัวลากมันมีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันจะซับซ้อนกว่าเพราะว่าส่วนใหญ่มันใช้ในเชิงพาณิชย์ไม่ได้เป็นในเชิงแบบที่เราใช้กันในปัจจุบันก็เลยทำให้ตักว่าโอกาสในการที่จะมีแบบคู่แข่งรายใหม่เข้ามาตีตลาดจนทำให้ซิงเกอร์โตสินเชื่อไม่ได้เนี่ยมันยังไม่ได้สูงอะค่ะก็เลยมองว่าความเสี่ยงมันคือตรงนี้แต่ว่าให้น้ำหนักว่าโอกาสเกิดอะมันไม่ได้เยอะ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ ครับ อืมครับนะครับนี่คือความเสี่ยงแต่ว่าโอกาสเกิดประเมินแล้วก็ยังอยู่ในระดับค่อนข้างต่ำนะครับนี่คือ Top Pick อันดับ1นะครับ ขยับมาเป็นรองแชมป์ใช่ไหมครับคุณตั๊กครับรองแชมป์นะ
ค่ะ
ใครครับใครครับคุณตั๊กครับเป็นรองแชมป์ครับเนี่ย
รองแชมป์เนี่ยJMT อาจจะยังเป็นหุ้นในกลุ่ม JMart นะคะคือถ้าเรากลับมาที่
อืม
checklist ของเราเมื่อกี้ growth เนี่ยตักว่า JMT คือได้อะเขาอยู่ในจุดที่มีการสะสมพลังเรียกง่ายๆว่าปีที่แล้วเนี่ยซื้อ backlog อะไรมาค่อนข้างเยอะในเชิงของ NPL เพื่อเอามาบริหารเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีกระสุนในการที่จะเติบโตสินเชื่อเติบโตพวกรายได้ที่มาจากการตามหนี้อะค่ะน่าจะได้ที่ค่อนข้างดีแล้วก็2คือถ้าเรามองการแข่งขันเนี่ยต้องบอกว่า
ครับ
AMC ตอนนี้การแข่งขันจะดูรุนแรงขึ้นนิดนึงนะคะเพราะว่า AMC ก็จะเป็นธุรกิจที่โอ้ทำแล้วกำไรดีตอนนี้ใครมีตังก็อยากทำ
อืม
AMC ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็เราต้องยอมรับว่าการแข่งขันเนี่ยมันจะรุนแรงขึ้นแต่ว่าต่อให้รุนแรงขึ้นเนี่ยถ้าเราเทียบกับ
อาๆ ครับ
segment ที่เป็น non bank อื่นๆนะคะการแข่งขันก็จะยังไม่ได้แรงเท่ากับ non bank อื่นๆเวลาที่เป็นลักษณะของธุรกิจปล่อยสินเชื่อเพราะฉะนั้นก็อาจจะยังสบายใจได้อยู่ในจุดนี้มันก็ถือว่าเขาอยู่ในอุตสาหกรรมที่ค่อนข้างดีก็เลยทำให้โอกาสในการเติบโตของกำไร
อืม
JMT อะค่ะค่อนข้างยังสวยอยู่อะคือถึงแม้ว่าราคาที่ลงมาตามชาร์ตที่เปิดอะค่ะต้องบอกว่าเกิดจากงบ
ครับ
quarter 1ที่อาจจะไม่ได้สวยเท่าไหร่แต่ว่าเกิดจากธุรกิจของเขาจะมีอีกธุรกิจนึงเป็นการขายประกันนะคะแล้วเขาก็มีการขายประกันโควิดไว้ทีนี้ช่วงโอมิครอนเนี่ยคือโดนเคลมเยอะโดยเฉพาะช่วงเดือน3เดือนมีนาที่ผ่านมาก็เลยทำให้งบเนี่ยตอนแรกตลาดก็มองกันว่าเอ๊ะน่าจะสัก400
ครับ อืม
420ออกมาจริงๆเอาเลขกลมๆประมาณ370อะค่ะเพราะว่าเขาไปโดนตัวอินชวรันเนี่ยใช่มันหายไป
ต่ำคาด
40-50 ล้านอะก็เลยทำให้ราคามันก็อย่างที่เราเห็นแต่ถามว่าหลังจากนี้มันอยู่ในจุดฟื้นตัวหรือยังตาคิดว่าฟื้นตัวแล้วเพียงแต่ว่า pattern ของกำไรเนี่ยJMT
อืม
น่าจะแรงในช่วงครึ่งหลังมากกว่าแต่ถ้าเทียบกับไปซิงเกอร์เมื่อกี้เนี่ยซิงเกอร์คือ
ครับ
quarter 2อะแรงเพราะฉะนั้นตาก็เลยคิดว่าถ้าเป็นอันดับ1ก็อาจจะให้ไปที่ตัวซิงเกอร์แล้วก็อันดับ2 ก็จะมาเป็น
อืม ครับ
JMT แล้วก็พอดีเขาเป็นหุ้นในกลุ่ม
คุณ
JMart ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็เป็น pattern เหมือนกันเลยว่ามันมีเงินเพิ่มทุนเข้ามา เพราะนั้น checklist 3ของเราในเชิงของแบบเอ้ยการทนต่อการขึ้นดอกเบี้ยก็จะถือว่าค่อนข้างสูง
ครับ ครบ
เขาไม่ได้จำเป็นต้องกู้ในช่วงนี้ ปีนี้ปีหน้าอะไรเงี้ยยังไม่ได้ต้องกู้ แล้วก็ถ้าจะกู้ก็
ครับ
pattern ซิงเกอร์เหมือนกัน ได้ปรับอันดับ credit rating ขึ้น เพราะฉะนั้นก็เวลาจะกลับมากู้มันก็จะทำให้ต้นทุนเงินทุนก็จะดูดีอะค่ะ โอเคถูกลง
ครับ ครับคุณตั๊กเพิ่มคะแนนให้ JMT ในประเด็น เริ่มมีความคืบหน้าในการตั้งJV Joint Venture กับสถาบันการเงินเข้าไปด้วยแล้วบ้างหรือยังอย่างเช่นกับแบงก์สีเขียวก็เริ่มเห็นหน้าเห็นหลังแล้วใช่ไหมครับประเด็น JV Joint Venture เพิ่มคะแนนให้กับ
ใช่
JMT ไปแล้วบ้างไหมครับคุณตั๊ก
ตั๊กเนี่ยใส่เข้าไปแล้วในประมาณการนะคะที่เราทำเพียงแต่ว่าเรายังทำค่อนข้างจะเรียกว่า conservative ละกัน เพราะฉะนั้นจริงๆใส่ไว้แล้ว แต่ว่ายังใส่แบบเล็กๆไว้ก่อนละกันใช่
ไม่เยอะ ครับภาษาบ้านผมบอกขอกักไว้นิดนึงก่อน <chuckles> ใส่ไปหน่อยนึงก่อนนะครับ
กักไว้นิดนึงก่อน รอผู้แต่งงานใหม่เขาประกาศให้เราเห็นก่อนว่าแผนเขาจะเป็นยังไง
คุณตั๊ก อ๋อ ให้ชัดๆนะครับผมยังไม่ยอมคุณตั๊กง่ายๆนะครับ
ค่ะ
คุณตั๊กครับ JMT เนี่ยเป็นหนึ่งเดียวนะ ที่ณสิ้นเดือนนี้จะถูกนำเข้าไปคำนวณในดัชนี MSCI ที่เข้าอ่ะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะมี JMT เจ้าเดียวนะส่วนที่ออกถ้าจำไม่ผิดก็ STGT มั้ง กลับมาครับการที่ JMT กำลังจะถูกนำเข้าไปคำนวณใน MSCI ใหญ่เนี่ยคุณตั๊กได้ให้คะแนนตรงนี้ไว้บ้างไหมครับ
มีให้ไว้บ้างแล้วแต่ว่า
ครับ
มันประกาศมาสักพักแล้ว เพราะฉะนั้นก็ถ้าคนที่เขาจะต้องมาเวทใน MSCI เนี่ยตักว่าน่าจะเริ่มมีการทยอยเก็บหุ้นบ้างแล้วอะค่ะ
เข้าแล้ว
แต่ว่าคือมันก็จะต้องทยอยเก็บไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นมันก็เป็นนอกจาก
ครับ
fundamental ที่เราคุยกันคือ MSCI มันไม่เกี่ยวกับ fundamental ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น fundamental ที่เราคุยกันน่ะมันอยู่ในจุดฟื้นแล้ว
ครับ
แล้วก็มีปัจจัยตรงเนี้ยเข้ามา support ที่ทำให้มันน่าจะมีเม็ดเงินเข้ามาลงทุนในหุ้นตัวนี้ที่มันมากขึ้นนะคะ
ครับ
ก็ตักว่าก็น่าจะส่งเสริมกันได้ทั้งคู่
ครับแต่ JMT ครับ ทางคุณตั๊กเลือกเป็นรองแชมป์ของหุ้นกลุ่ม Finance นะครับ FSSIA แนะนำซื้อ JMT แล้วให้เป้าพื้นฐานเท่าไหร่ครับคุณตั๊ก
ตอนนี้ให้อยู่ 80 บาทค่ะ
คุณตั๊กครับมันใกล้เต็มแล้วนะนี่มัน77บาท3สลึงแล้วนะครับคุณตั๊กใกล้เต็มแล้วนะครับเนี่ย
ใช่ อย่างที่บอกว่าเราอยู่ในช่วงของการปรับไปใช้ราคาเป้าหมายปีหน้าค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าอย่างแนวทางที่เราปูทางมาเนี่ย ก็คิดว่ามุมมองเชิงบวกต่อ JMT ยังค่อนข้างมีอยู่ แล้วก็อย่างที่บอกว่าไอ้
อืม
JK Asset Management อันเนี้ยค่ะ ตักให้น้ำหนักว่าปีหน้าเขาน่าจะ contribute เข้ามาที่ JMT ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีการ
ครับ
low fare ไปปีหน้าก็น่าจะเห็นตรงเนี้ยเข้ามามากขึ้น ก็เลยอยากให้นักลงทุนรอติดตามทาง Financial FSSIA ละกันค่ะว่าเราจะมีการปรับตัวราคาเป้าหมายไปใช้ปีหน้าอะไรยังไง
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นภาพโดยรวมตักยังค่อนข้างเป็นมุมบวกต่อ JMT ค่ะ
ครับ 80 บาทเป็นเป้าปลายปีนี้นะครับคุณตั๊กครับ
ใช่
นะ
ใช่ค่ะ
นี่คือรองแชมป์กลุ่มนะครับ JMT เป้าพื้นฐานปลายปียังคงไว้ที่ 80 บาทดอกจันไว้ก่อนนะครับ มาถึงอันดับ 3 ครับคุณตั๊กครับอันดับ 1 ซิงเกอร์อันดับ 2 JMT อันดับ 3 ในกลุ่ม Finance เป็นใครครับคุณตั๊ก
จริงๆมันจะคะแนนมันจะค่อนข้างสูสีกันละกัน
โอ้โห
คือตักอาจ จะไม่ค่อยมีใครมาพูดในรายการหรือเปล่า2ตัวนี้คือเป็นศักดิ์กับธานีอะค่ะ อาจจะเล่าให้นักลงทุนฟังดีไหมคะว่าเรามองยังไง
ครับ
คือ market ค่ะ
เดี๋ยวนะ อันดับ 3 นี่จะเป็น 2 บริษัทคะแนนเท่ากันอย่างนั้นหรือเปล่าครับคุณตั๊ก
ใช่ค่ะ
เป็นศักดิ์สยามกับราชธานีลิสซิ่งใช่ไหมครับคุณตั๊กใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะใช่
เชิญคุณตั๊กก่อนเชิญคุณตั๊กต่อเป็นไงครับ2บริษัทนี้อะไรทำให้คุณตั๊กเลือกไม่ได้อ่ะ <laughs> จัดคู่เลย
<laughs>
<laughs> เชิญครับ
ต้องบอกว่า ธานีเล่าธานีก่อนละกันนะคะ ธานีเนี่ยเขาทำสินเชื่อรถบรรทุก เป็นส่วนใหญ่ของพอร์ตเขาเลย แล้วก็ปีที่แล้วเนี่ยคือธานีคู่แข่งที่เขาแบบมาคู่คี่สูสีกันก็คือจะเป็น ASK ทีนี้ถ้าเราดูราคาหุ้น
อืม
ASK พอดีทางเราไม่ได้ cover หุ้นตัวนี้นะคะ อาจจะคอมเมนต์ไม่ได้
ครับ
แต่ว่าถ้าเราดูปีที่แล้วเนี่ยคือกำไรโตแรงสินเชื่อโตดี เพราะฉะนั้นราคาก็โอ้โหมาสวย แต่ทีนี้พอมาดูธานีเนี่ยย้อนกลับไปปีที่แล้ว คือกำไรไม่ค่อยมา เขาจะค่อนข้าง conservative ในการปล่อยสินเชื่อมากๆ ทั้งที่ตลาดรถบรรทุกอะจริงๆเติบโตดีนะคะ ปีที่แล้ว แต่ว่าธานีกำไรไม่ค่อยมา
ครับ
ทีนี้พอมาปีนี้เนี่ย คือตั้งแต่ quarter หนึ่งอะคืองบ quarter หนึ่งออกมา ถ้าคุณยุทธนาลองดูช่วงประมาณเดือน ที่งบ quarter หนึ่งออกค่ะ ประมาณเดือนพฤษภาอะไรพวกนี้คือแต่ก็อันนั้นก็ไม่ค่อยเข้าใจตลาดละส่วนหนึ่งว่างบจริงๆคือดีมากเลยนะคะ แต่ธานีราคาหุ้นไม่ขึ้น คือเราก็เริ่มเชียร์มาตั้งแต่ตรงนั้นละ ผู้บริหารมีช่วง opp day อะค่ะ จะเห็นแท่งเขียวยาวเลย คือถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นคืองบ
อา
quarter หนึ่งเนี่ยดียังไง 1 สินเชื่อคือกลับมาโตแล้ว เราเริ่มเห็นการกลับมาโตของสินเชื่อหลังจากที่ปี 2021 เนี่ยเขาแบบค่อนข้างจะ conservative เมื่อเทียบกับ ASK แต่ว่ามา 2022 quarter 1ก็เริ่มกลับมาโตละ แล้วที่มันดีมากๆอะค่ะ คือคุณภาพสินทรัพย์ asset quality NPL เนี่ยแหละ คือถ้าเราดู non bank คนอื่นๆเนี่ย MTC ติดล้ออะไรก็ตาม NPL ขึ้น แต่ธานี NPL ลงแบบเยอะมากๆ ถ้าตักจำตัวเลขไม่ผิดมันน่าจะแบบ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์น่ะ 19 20% Q on Q ถือว่าลงเยอะมาก
อืม
แล้วก็
ครับ
ตัวการตั้งสำรองอะค่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ยธานีเงินสำรองปกติเราจะดูสิ่งที่เรียกว่า coverage ratio ก็คือดูเงินสำรองต่อ NPL ว่าเป็นยังไง ธานีก็อาจจะอยู่ในระดับประมาณ 70 กว่าๆแล้วก็เป้าหมายเขาเนี่ยอยากจะขึ้นไปสัก 80 85 เพราะฉะนั้นหน้าที่คือต้องเพิ่มการตั้งสำรองเข้าไป มันก็เลยทำให้เขาให้ภาพมาแบบนี้โอ้ยงั้นอาจจะไม่ดีมั้งในช่วงแบบที่เหลือของปี
อืม
แต่ว่า quarter 1เนี่ยด้วยความที่ NPL ลงแล้วก็ยังใส่สำรองเข้ามาอยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้น coverage ratio อะค่ะ จากเป้าเขาเมื่อกี้อย่างที่บอกอยากได้แค่ 85 ก็พอแล้ว เป้าตอนนี้ได้มาแล้วเป็น
อืม
101% เพราะฉะนั้นคือ
อื้อฮือ
พอ coverage ratio มันกลับมา ตักว่าเขาพร้อมแล้วอะในการที่จะโตสินเชื่อ
ครับ
แต่ว่าตอนนั้นตักก็งงว่า เอ๊ะทำไมราคามันไม่ตอบรับเลยนะอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้อาจจะเข้าใจแล้วว่า อ๋ออาจจะต้องรอผู้บริหารออกมาพูดก่อน
อืม
<laughs> สิ่งที่ผู้บริหารให้ก็คือว่าสินเชื่อเนี่ย จากที่บอกว่าเขา conservative ไม่ละ มาปรับเป้าบอกว่าการเติบโตของสินเชื่อเนี่ยน่า
อืม
จะดีขึ้นกว่าที่เขามองไว้
ครับ
เพราะว่า
อืม
demand รถบรรทุกมันมาดีเหลือเกินเรื่องธีมของการเปิดเมืองการขนส่งอะไรพวกนี้โดยเฉพาะพวกภาคการเกษตร
ครับ
ถ้าเราสังเกตตอนนี้ก็คือ farm income ก็ดูดีใช่ไหมคะ แล้วปีนี้
อืมๆ
ฝนบ้านเราก็ไม่ได้แล้งอ่ะมาตกเร็วด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นผลผลิตเกษตรกรก็น่าจะดี
ครับ
ก็ทำให้ในเชิงพวก demand รถบรรทุกมันก็ดี เขาก็บอกว่าอ่ะความโตละสินเชื่อก็ปรับเป้าการเติบโตสินเชื่อขึ้น
ครับ
แล้วพอตัว coverage ratio มันสูงแบบเนี้ยแปลว่าเขาไม่จำเป็นต้องใส่สำรอง ซึ่งมันจะมากดดันกำไรแล้วอะค่ะ มันก็ทำให้ภาพเนี่ยค่อนข้างดูดี
อืม
แล้วก็มีการพยายามค่อยๆเติม business ใหม่เข้ามาละกัน มีการปล่อยสินเชื่อในกลุ่มลูกค้าใหม่มากขึ้น จะทำพวกตัวสินเชื่อจำนำทะเบียนรถบรรทุกมากขึ้น แต่ว่าต้องบอกว่ามันยังไม่ได้เป็นแบบเหมือน พอร์ตใหญ่อะไรเท่าไหร่หรอก แต่ว่ามันก็เหมือนแบบเป็นการแสดงให้เห็นว่าเขามีการ
ครับ
move แล้วนะ จะกลับมาในตลาดแล้วนะ มันก็
อืม
น่าจะทำให้การเติบโตของกำไรอะค่ะ น่าจะค่อนข้างดี แล้วตัวนี้เป็นหุ้นที่เหมือนแบบ
ครับ
ถ้าเราสังเกตคือมันเป็นกรอบแบบ sideway มานานเหมือนกันอะแล้วก็ราคามันไม่ได้ไปไหนอะไรเท่าไหร่เนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้น valuation มันค่อนข้างถูก ก็เลยทำให้ตักมองว่าน่าสนใจในเชิงของตัวธานี
อืม ครับ ครับนี่คืออันดับ3ร่วมนะครับราชธานีลิสซิ่งเนี่ย TCAP ทุนธนชาตถือหุ้นอยู่ใช่ไหมครับคุณตั๊ก
ใช่ ถ้าตักจำไม่ผิดเขาน่าจะถืออยู่ประมาณ 60% นะคะ
โอ้โฮ 60% เลยนะ TCAP
ใช่
นะครับ
ใช่
ดังนั้นครับคุณตั๊กครับ FSSIA แนะนำซื้อราชธานีนะครับนะเป้าพื้นฐานเท่าไหร่ครับคุณตั๊ก
4.80 บาทค่ะ
4.80 บาทนะครับนี่คืออันดับ3ร่วมเพราะคุณตั๊กบอกว่ายังตัดสินใจไม่ได้ <laughs> สูสีเหลือเกิน
ค่ะ
<laughs> สูสีเหลือเกินนะครับเอาละครับขยับไปดูอันดับ3ร่วมในกลุ่ม Non-Bank หรือ Finance นะครับตัวที่2ครับอันดับ3ร่วมใครครับคุณตั๊ก
อันนี้อาจจะไม่ค่อยมีคนพูดถึงเท่าไหร่เนาะตั๊กเลยอยากจะยกศักดิ์สยามขึ้นมาค่ะ ศักดิ์สยามเนี่ย
SAK
ใช่ เป็นบริษัทในทำธุรกิจที่เหมือนกับ MTC แล้วก็สวัสดิ์ทำ แต่ว่าไซส์ของตัวบริษัทจะเป็นลักษณะบริษัทขนาดกลางอะค่ะ ก็ยังไม่ได้ใหญ่ขนาดของคุณชูชาติหรือว่าทางคุณธิดา แต่ว่าก็มีการเติบโตที่ค่อนข้างดี เขาเพิ่งเข้ามาในตลาดหลักทรัพย์น่าจะปีกว่าๆหรือเกือบ2ปีประมาณเนี้ย สิ่งที่คนไม่เข้าใจละกันตั๊กเลยอยากจะพูดให้นักลงทุนเข้าใจในตรงนี้ก็คือว่าพออยู่ในอุตสาหกรรมที่เป็นการแข่งขันแรงอะค่ะ ก็คือจำนำทะเบียนมอเตอร์ไซค์ จำนำทะเบียนรถยนต์เนี่ย
อืม
ทุกคนจะรู้สึกว่าโอ้โหฟาดฟันกันหนักหน่วง การแข่งขันด้านราคามันสูง แต่ว่าศักดิ์สยามเนี่ยเหมือนเขาหาช่องว่างในการเติบโตพอร์ตสินเชื่อของเขาอะได้ เขาเน้นลูกค้าที่เป็นเกษตรกร
อืม
โดยที่จะมีสินเชื่อแบบเป็นเทอมการผ่อนพิเศษหรืออะไรแบบนี้เพื่อให้มันเหมาะกับลูกค้าที่เป็นเกษตรกรนะคะ เพราะว่าอย่างเกษตรกรบางทีเขาไม่ได้เหมือนเรา เขาไม่ได้มีรายได้ประจำ บางทีเขาจะต้องเหมือนแบบเก็บเกี่ยวช่วงผลผลิตตามพืชผลอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าไปเก็บทุกเดือนหรืออะไรเงี้ย ก็อาจจะไม่เหมาะกับรายได้ เขาก็จะมีการเข้าใจลูกค้าแล้วก็ออกแบบตัว
อืม
product เพราะฉะนั้นลูกค้าของเขาเนี่ยมันมีกลุ่มเฉพาะอยู่เหมือนกัน ก็เลยทำให้ถ้าเราดูในเชิงการเติบโตสินเชื่อ เขาทำมาได้ค่อนข้างดีตลอดนะคะ ตั้งแต่เข้าตลาด แล้วก็บางคนก็จะกลัวว่าสินเชื่อโตแต่ว่าต้องไปลดดอกเบี้ยแข่งกับรายใหญ่หรือเปล่า คำตอบคือไม่
ครับ
ถ้าเราไปดูในเชิงของ
อืม
ตัวนิมอะค่ะ นิมเขาไม่ได้มีผลกระทบจากการที่ต้องไปลดดอกเบี้ยแข่งกับเจ้าใหญ่อื่นๆ ในขณะที่สินเชื่อก็ยังโตได้
ครับ
แล้วก็ด้านคุณภาพสินทรัพย์เนี่ยไม่ได้มีปัญหา เพราะฉะนั้นตักมองว่าในเชิงของกำไรเนี่ยคือจะเติบโตค่อนข้างเด่นเลยอะค่ะ ปี 2022 เนี่ยน่าจะแบบ
อืม
30 กว่าเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยจะค่อนข้างเห็นได้ชัดเจน
อืม
เพียงแต่ว่าที่อาจจะต้องเลือกขึ้นมาคู่กับธานีมันตัดกันไม่ลงสักทีเนี่ย
ครับ
เพราะว่าธานีกำไรอาจจะโตเด่นสู้ตัวศักดิ์สยามไม่ได้ แต่ว่า PE เนี่ยก็ถูกกว่า แต่ศักดิ์สยามเนี่ยก็คือกำไรโตแรงเลยแหละไอ้ผลกระทบการแข่งขันด้านราคาอะไรเงี้ยไม่ค่อยมีผลกับเขาเท่าไหร่
อืม ครับ ครับ
แต่ว่า PE ก็ต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้อย่างธานีเมื่อกี้ประมาณ10 12 เท่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าตัวศักดิ์สยามเนี่ยถ้าตักจำไม่ผิดตอนนี้มันน่าจะอยู่ประมาณสัก
ครับ
20 อะไรอย่างเงี้ย 20 ต้นๆก็อาจจะดูกว่า
อืม 20 20 กว่านะครับ PE นะครับตอนนี้ศักดิ์สยามนะ
ค่ะ
ครับ เข้าใจแล้วว่าทำไมคุณตั๊กตัดสินใจยากเลยจำเป็นต้องยกเป็นอันดับ3ร่วม
ค่ะ ค่ะ
<laughs> 3ร่วมตัวแรกพูดไปแล้วราชธานีลิสซิ่ง3ร่วมตัวที่2ก็คือตัวศักดิ์สยามลิสซิ่งนั่นเองนะครับ FSSIA แนะนำซื้อศักดิ์สยามลิสซิ่งในฐานะอันดับ3ร่วม top pick ในกลุ่มNon-Bank หรือ Finance นะครับเป้าพื้นฐานปลายปีเท่าไหร่ครับคุณตั๊ก
12 บาทค่ะ
เอาละครับไปปิดท้ายกันที่หุ้นเด่นตัวที่5ในกลุ่ม Non-Bank หรือ Finance นะครับใครครับคุณตั๊กครับ
แบมค่ะ
มาไหมครับรอบนี้มาไหมครับ
ตักว่า น่าจะมาได้แล้วเพราะว่าคืออาจจะต้องบอกนักลงทุนในการลงทุนหุ้นแบมอย่างนี้ว่าคือเขาเป็นกลุ่มของตัวบริษัทบริหารสินทรัพย์เหมือนตัว JMT อะค่ะก็คือ Asset Management หรือว่า AMC เนี่ยที่เราเรียกกันแต่ว่า pattern กำไรของแบมอะมันจะมีความเหวี่ยงเหมือนกัน
อืม
เพราะว่า JMT กับแบมอะเขาทำธุรกิจ AMC เหมือนกันก็จริงแต่ว่าพอร์ตอะไม่ได้เหมือนกันแล้วก็วิธีการจัดการไม่เหมือนกัน
อืม
JMT เนี่ยพอร์ตตอนนี้ก็คือจะเป็นลูกหนี้ที่เป็น unsecured loan นะคะจะค่อนข้างเยอะแล้วก็เริ่ม
ครับ ไม่มีหลักประกัน
ใช่ใช่
สำหรับ JMT
ใช่แล้วก็เริ่มเติมตัวพวกมีหลักประกันเข้ามาเพียงแต่ว่าวิธีจัดการของ JMT เนี่ยเขาพยายามจะเหมือนตามเก็บลูกหนี้ให้มันเป็นลักษณะของรายได้ประจำเนี่ยที่เข้ามาก็คือเป็น recurring เข้ามาเพราะฉะนั้นถ้าเราสังเกต pattern กำไรของ JMT เนี่ยเราจะค่อนข้างเห็นได้ชัดเจนว่าอ่ะ quarter 1มันจะต่ำลงนะแล้วก็2 3 4มันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆกำไรมันจะโต year on year ได้ตลอดได้สม่ำเสมอเพราะฉะนั้น JMT เนี่ยมันมีความสม่ำเสมอของการเติบโตกำไรแต่ว่า BAM เนี่ยด้วยความที่พอร์ต 100% ของเขามันเป็นแบบมี NPL ที่มีหลักประกันนะคะเพราะฉะนั้นเวลามอง BAM น่ะนักลงทุนอาจจะต้องมองว่าเขาคล้ายๆกับบริษัท property developer อ่ะคือพัฒนาอสังหาริมทรัพย์
อืม
ถ้าโอนได้อะกำไรมันก็มาถูกไหมถ้าวันไหนที่แบบโอนได้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่า quarter ไหนโอนได้เยอะ ก็จะเห็นว่ามีการเติบโตของกำไรที่มันดีเพราะฉะนั้นบางทีกำไรต่อ quarter ของแบมอาจจะค่อนข้างเหวี่ยงอย่าง
อืม
quarter 4ปีที่แล้วเนี่ยถ้าเราจำตัวเลขไม่ผิดมันแบบสมมติ700ล้าน800ล้านประมาณเนี้ยแต่ quarter 1ปีเนี้ยลงมาเหลือประมาณ300กว่าล้านเพราะฉะนั้นมันเลยเป็นแบบเหมือนถ้าเราจะลงทุนหุ้นแบมอ่ะคือเราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนว่ามันจะเป็น
เหวี่ยง
pattern ประมาณแบบนี้นะแต่ว่าใน
ครับ
quarter 2เนี่ยสิ่งที่คุยกันก็คือว่าพวกอัตราการเรียกเก็บเงินหรือว่าภาษานักวิเคราะห์เรียกว่า cash collection นะคะอันนี้เป็นเทรนด์ที่มันดีขึ้นแล้วอาจจะตามภาพเศรษฐกิจอาจจะค่อยๆฟื้นได้อะไรเงี้ยแม้ว่าจะยังไม่ได้ฟื้นแรงเท่าไหร่
ครับ อืม
แล้วก็ลูกหนี้ที่แบบ
ครับ
คือ quarter หนึ่งอ่ะยังปิดไม่จบ อาจจะมีแปลงกลางแปลงใหญ่บ้างไซส์กลางไซส์ใหญ่อย่างเงี้ยก็ทยอยที่จะสามารถปิดได้ เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้ pattern ของกำไรเนี่ยมันเริ่มจะแบบเหมือนดีขึ้นละฟื้นตัว เพราะฉะนั้นก็เลยเลือกเข้ามาในตัวที่เราชอบด้วย
ครับ
แล้วก็ valuation อ่ะถือว่าค่อนข้างถูกเลยแหละ เมื่อเทียบกับอย่าง JMT อะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับ ครับผมจำได้คุณตั๊กตอนที่มีโควิดนะ ก็ทำให้กรมบังคับคดีต้องปิด
ค่ะ
นะก็มักจะมีคำอธิบายว่าเนี่ยไงเพราะกรมบังคับคดีปิดเนี่ยช่องทางในการขายของและนำมาซึ่งรายได้ของแบมก็ถูกปิดไปด้วยนะครับแต่มาณบัดนี้เข้าใจว่ากรมบังคับคดีน่าจะเปิดแล้ว อันเนี้ยกรมบังคับคดีจะเปิดหรือปิดเนี่ยคุณตั๊กให้น้ำหนักต่อเอาลุกที่มองแบมบ้างไหมครับคุณตั๊กครับ
มีผลค่ะ เพราะว่าต้องบอกว่าตัว NPL เนี่ยคือมันต้องมีการขายผ่านกรมบังคับคดีอะถ้าจะมีการขายมีการประมูลอะไรกัน
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าปิดมันก็คือช่องทางเขาซึ่งเป็นช่องทางหลักมันก็หายไปอะค่ะ แบมอาจจะต้องเป็นลักษณะแบบอาจจะต้องไปเจรจากับลูกค้าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเองหลังบ้าน
ครับ
ซึ่งตักว่ากรมบังคับคดีคือส่วนสำคัญ เพราะฉะนั้นช่วงที่ปิดก็จะมีผลต่อตัวกำไรของแบม
อืม
แต่ว่าถ้าช่วงนี้ตักคิดว่าบ้านเราไม่น่ามีการล็อกดาวน์อะไรแบบโอ้โหขนาดเหมือนปีที่แล้วแล้วตอนนี้กำลังจะประกาศโควิดเป็นโรคประจำถิ่นใช่ไหมคะ
อืมอืม ครับ
เพราะฉะนั้นก็คิดว่าไม่น่ามีการล็อกดาวน์ แล้วก็กรมบังคับคดีน่าจะทำงานตามปกติแล้วอะค่ะ ก็น่าจะทำให้กำไรของแบม
ครับ
มันแบบไม่ได้คือปีที่แล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าก็เหวี่ยงระหว่าง
ครับ
quarter มากเหมือนกัน กรมบังคับคดีเป็น
อา
factor หนึ่งที่สำคัญ แต่ปีนี้น่าจะไม่ได้มี factor ลบอันนี้แล้ว
ครับนะครับแบมครับนะครับคุณตั๊กเลือกมาเป็นอันดับ4ต่อจากอันดับ3ร่วม <laughs> อันดับ 4คือแบมครับ
ค่ะ
FSSIA แนะนำซื้อแบมแล้วเป้าพื้นฐานเท่าไหร่ครับคุณตั๊กครับ
25.50 บาทค่ะ
25บาท50สตางค์เป็นปลายปีนี้ใช่ไหมครับคุณตั๊กครับ
ใช่ค่ะ
นะยังไม่โลไปนะครับปลายปีนี้แบม25บาท50หลักสูตรปิดทาง
ใช่
Facebook กลุ่มปิดออนไลน์ล่าสุด Money Plus 008 ของเราครับทำไมหุ้นแบงค์ได้รอบจะกลับมาบูมครับโดยขวัญใจคนเดิมครับอาจารย์เอคุณธนเดชรังสีธนานนท์นะครับรอบสดรอบจริงวันเสาร์ที่ 11 มิถุนายนก่อนหน้าจะถึงวันเสาร์ก็มีเสริมพื้นฐานให้แน่น 2 รอบก่อนจะเจอวันจริงด้วยสิทธิ์เก่าได้แต้มต่อสิทธิ์ใหม่ก็มีส่วนลดพิเศษด้วยสนใจติดต่อสอบถามทาง LINE ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ